สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ เลเจนท์ สยามนะคะ เลเจนท์สยาม The เลเจนท์สยาม ข้างหน้าทางเข้านะคะลานจอดรถลงมาถึงก็จะมียักษ์ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ
อีกตัวหนูนะเอาอีกตัวหนูนะ
ใช่มีสอง ช่วงนี้นะคะเขาเปิดให้เข้าชมฟรี เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะคะ
ไม่ใช่ตัวนะตัว ที่ตัว
ที่จอดรถก็กว้างขวางเลย
ใช่ไหม
ใช่
แต่อยู่นี่นะจะหัวช้าแล้วใช่ไหม
ใช่
หัวเป็นโยนนะไหม
The เลเจนท์สยามนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปลงทะเบียนกัน
หัวเป็นนี้เหรอ
เข้าประตูนี้กันเลยค่ะเราเข้าไปชมฟรีกันช่วงนี้ เปิดให้เข้าชมฟรี
ไม่ชอบทางนู้นหรอ
เดี๋ยวเข้าไปครับอันนี้นะคะเป็นจุดลงทะเบียน เดี๋ยวลงทะเบียนขอตัวไปลงทะเบียนก่อนนะคะมาเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้ข้อมืออย่างนี้เลย ข้อมือกัน
So when you stop paying so much attention,
เดินเข้าทางไหน
moving in another direction.
โอเคอ่ะไปพี่ภูไปเลยครับ สวัสดีพี่ก่อน สวัสดีพี่ครับก่อนเร็ว ไป พี่ภูนำไปเลย วิ่งไปเลยครับ นี่นะคะเป็นจุด ลงทะเบียน ซื้อบัตรแต่ช่วงนี้เขาให้เข้าชมฟรีเราไปเลย สวยงามค่ะ ไปกันค่ะ พี่ภูอยู่นี่ครับพี่ภูพาไปเที่ยวเจ๊หลับ มีอะไรครับสิงโต มีรูปวาด สวยมากๆเลย สวยมากเลยเนาะ แต่พี่ภูไปถ่ายรูปไปยืนสิลูกไปถ่ายรูปไหม ไม่ครับ เข้าไปสิ ทำไมอ่ะ อ้าปากอยู่อ่ะไปไปไปไหนดูดิ อ่ะไปเข้าไปทางนี้เลยครับไปเร็ว นี่เป็นทางเดินเข้านะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแผนผัง แผนแห่งการท่องเที่ยวนะคะ น่าจะใหญ่โตมากเลยเข้าฟรีช่วงนี้มาเที่ยวกันได้เลยนะคะ
I was relieved.
ภูเดินเข้าไปเลยเข้าทางนี้เลยครับ
Happy families
สวัสดีพี่ก่อนเราเข้าไปแล้วอ่ะสวัสดีพี่ก่อนเร็ว สวัสดีครับ
Fully aware
อ่ะไปทางเข้าทางนี้นะคะอ้าวมานี่ครับลงทางนี้เลยอ่ะไปเดี๋ยวเราเช็คอินไทยชนะก่อนนะคะ
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction,
อ่ะไป
don't worry,
พี่ภูมาแล้วครับ
I meant what I said when I said
มาตรวจไข้ก่อนเร็ว
I never wanna look
อ่ะพี่ภูมาตรวจเร็วครับภูตรวจเร็วครับ
never wanna lock you down.
โอ้เก่งจังเลย
ไม่มีใครเข้าได้
My turn.
อ่ะพี่ภูสติกเกอร์เลยครับ รับสติกเกอร์จากพี่เลยครับ
Wanna play happy families with
อ่ะป๊าป๊าติดติด
like having you around. Fully aware this is a
เจเจเอาเจเจหัวเจเจไปติดติด
Still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for
ป๊าป๊าติดแล้วอ่ะเข้าไปโอ้พี่ภูมาเร็วมีช้างสามเสียนด้วย
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
นี่นะคะ หลังจากที่เมื่อกี้เราลงมาจากบันไดตรงนี้
With no emotion, 'cause my love
เราก็เดินเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ก็เป็นจุดขายของนะคะของน้ำใจที่มา
a house in the
เราไปทางรถไฟกันค่ะ
Wanna lock you
เทวดาคืออะไรลูกมันเป็นร้านขายของเราไปนั่งรถไฟกันดีกว่าไป
Can still
ก็จะมีป้ายบอกนะคะรถไฟเราจะไปนั่งรถไฟกัน รถไฟคนละ70 บาท
You told me you don't really do commitment, trust me.
ก็กว้างขวางดีนะคะ มาเที่ยวช่วงนี้สบายๆ อากาศเย็น ไปแล้ว พี่ภูไปแล้ว เจ๊ก็ไปแล้ว ระวังมีรถมานะลูก
With you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we
ก็จะมีป้ายบอกตลอดทางนะคะ รถไฟสยาม ไปค่ะ เด็กๆนำค่ะ
ใส่เสื้อไหนเทวดาไม่ใส่เสื้อ
คนสมัยก่อนไง
ดูเด็ก
ไหนตรงไหนมีดูไปดูซิตรงไหนมีรถไฟไปดูซิ
So when you stop paying so much attention,
เอ้า หาอีกแล้ว
when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said
เอาไปเร็ว
it, lady. I never wanna look at a house in the
ๆเอาไปนำพี่ภูนำไปเร็วครับ
Lock you down.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
มีป้ายบอกเลยรถไฟ ตรงไป
No, I never wanna play happy families with you, but I
โอ้ยมี ร้านข้าวซอยด้วยน่ากินจัง
like having you around.
ข้าวซอย
Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
รับคนละ ครึ่งด้วยนะ ช่วงนี้มีคนละครึ่งเที่ยวที่ไหนก็ดี
Yeah, we can still have fun for now.
พระแม่มวยผมใช่ไหม
Oh, we can still have fun for now.
ไปค่ะ โอ้มีรูปวาดจิตรกรรมฝาผนังสวยมาก นี่มีร้านข้าวซอยลำดวนฟ้าหำเชียงใหม่ด้วย
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
ไปทางรถไฟไม่ ถึงทางรถไฟเลยเลย อันนี้ มีอะไร
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
อันนี้เป็นอะไรคะ ไทยแมชชีน โอ้ย นี่เครื่องย้อนเวลา
I never wanna look at a house in the garden.
ยัง coming soon ช่วงนี้เขามีโปร โมชั่นด้วยนะ
I never wanna lock you down.
คะ นั่งรถไฟ ตั๋วรถไฟบวก เครื่องดื่ม
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
125 บาท ปกติรถไฟอย่าง เดียวคนละ 70 บาท อากาศเย็นๆเลยค่ะ มาเที่ยวกันได้
You told me you don't really do commitment, trust me.
รอรถไฟตรงนี้ค่ะไปนั่งรอเลยค่ะลูก
Consider your message received.
หลังจากเราซื้อโปรโมชั่นรถไฟแล้ว 125 บาท
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
เราก็จะเดินไปขึ้นรถไฟกันเลย ค่ะ ตั๋วอีกใบหนึ่งค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
นี่เดี๋ยวเราจะมานั่งรถไฟแบบ นี้ สวยจังมีช้าง
Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
ซื้อตรงไหนนะเดี๋ยวดูก่อน นะ จะไปขึ้นรถไฟเราก็มาไหว้พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณกันก่อนนะคะไปมารับแล้วค่ะ เด็กๆเตรียมขึ้นรถไฟกันเลยอ่ะไป
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady.
ไปนั่งขบวน 2เลยลูก
I never wanna look at a house in the garden.
อ่ะไปขึ้นเลย ค่ะ
I never wanna lock you down.
อ่ะป้า ขึ้นก่อน
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
เด็กไม่ต้องใช่ไหมคะ
Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
สามารถขึ้นลงได้ตลอดนะครับ
Yeah, we can still have fun for now.
ครับ ยังไงนะครับ
Oh, we can still have fun for now.
อ่ะไปเด็กๆขึ้นรถไฟกันแล้ว เราจะไปเด็กๆถ่ายรูปกับป๊าป๊าหน่อย มองกล้องค่ะ อือหือ
เลเจนท์สยามนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด 164 ไร่นะครับ ผมแบ่งออกเป็น 4 โซนด้วยกันนะครับ ผมโซนแรกที่ลูกค้าเห็นนะครับ
เราขึ้นรถไฟมาก็มีเจ้าหน้าที่นะคะเขาคอย
เรียกว่าโซนสยามวิไลนะครับ ผม
เป็นไกด์แนะนำให้เราด้วยนะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับ ผมลูกค้ามากราบขอพรได้นะครับ
ช้างเอราวัณสวัสดีค่ะ
ด้าน ในเรื่องร้านค้าต่างๆ ก็จะมีร้านโกโรตีนะครับ ผมกันไปเลยนะครับ ผม
มีให้นั่งเรือด้วย
1 ถึง 5 คนนะครับเราคิดแค่300 บาทเท่านั้น
ไม่เอาดีกว่า
1ถึง 8 ท่านคิดแค่400 บาทเท่านั้นนะครับ
อันนี้เป็นโซนของ
เดี๋ยวเอาให้รถจอดแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าขึ้นได้เลยนะครับ
สมัยอยุธยานะคะ
เชิญขึ้นรถได้เลยครับ เป็นกิจกรรมของนักเรียนนักศึกษานะครับเราจะมีชาวนานะครับ คอยสอน คอยสาธิตการทำนาปลูกข้าวให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ
อันนี้นะคะเรามาแวะลงจากรถไฟแล้วก็จะเหมือนมีตลาด อันนี้จำลองเขาบอกจำลองมาจากตลาดสามชุกนะคะ เด็กๆลงมาถึงก็เจออะไรเลย
ของเล่น
เจอร้านขายของเล่นโบราณ โอ้โหเด็กๆก็มีความสุข
ไอเนี้ย ร้าน
อันนี้นะคะเขาบอกเป็นจำลองมาจากตลาดสามชุก เขาใช้ชื่อว่า ตลาดร้อยปีนะคะ มาเลย
So when you stop paying so much attention, when you're moving in another direction,
บรรยากาศเป็นอย่างนี้นะคะ
don't worry, I get it.
ใจจะหมุนดูนะ
I meant what I said when I
ยิงเลย
หมุนทีเดียวได้ขนาดนี้เลย
said I never wanna look at a house in the garden.
ใหญ่มาก
I never wanna lock you down.
นะ เอามา
I know you're not mine,
จุ่มใหม่จุ่มใหม่
turn.
จุ่มลงไปให้มันมิดสีเขียวสิ จุ่มลงไปให้มันมิดสีเขียว
ฮะ
จุ่มลงไปให้มันมิดสีเหลืองอ่ะ ให้น้ำมันจุ่มเท่ากับสีเหลืองจับขวดน้ำมาเดี๋ยวโหก
Fully aware this is a flash in the
โอ้ อันนี้คุ้มนะเนี่ย ไหนนะ
กี่บาทอ่ะ
55 บาท ดีกว่าซื้ออันนั้น100 กว่าบาทไม่ได้เลยไหนพี่ภูมาซิพี่ภูซื้ออะไรมาไหนพี่ภูมารีวิวก่อน
ทุกคนดู
พี่ภูซื้ออะไรมาครับ
ใจมาครับ
ซื้อนี่
เล็กก็อันนี้
พี่ภูซื้ออะไรมาครับ โอ้แล้วของพี่ภูเล่นยังไงครับ
เดี๋ยวค่ะ ได้พูดเลยครับ เดี๋ยวไม่ใส่เข้าไปได้ค่ะ
สมมุติก็ใส่เข้าไปโอ้แล้วก็ยิงอะไรครับ
เดี๋ยวจะ
With no strings tying
อ๋อโอเคครับ โอ้
เก็บเลยครับ
มียาเยอะ
'Cause my love deserves to
ถ่ายเยอะอุ จีชาเยอะประมาณไม่จีชาเยอะประมาณไม่สูงไม่เยอะ
at a house in the
ข้างในนะคะ
never wanna
มีร้านขายอาหารด้วย
ไม่ใช่
I know you're not mine, it's just my turn.
มีอะไรนะคะ
have fun for now.
ไม่ใช่หนูก็จะได้อะไม่อยู่กับมาแม่ซื้อกระเป๋ามาสองกระเป๋าแล้ว
ร้านขายอาหาร โอ้ยเจเจซื้อกระเป๋ามา2 ใบ แล้วก็นี่อาหารของเรานะคะ ง่ายๆกินกันเลย ลุย นี่เมื่อกี้เรามาเดินนะคะ อันนี้เข้ามาก็มีองค์พระพรหมด้วย ข้างหลังที่ตึกที่มีรากไม้นี่เขาเรียกว่าบ้านแม่นาคค่ะ เป็นบ้านผีสิงแล้วก็มีชิงช้าสวรรค์อ่ะไปค่ะ เราเดินกันไปกัน
วันนี้เราสามารถรู้ผลเลย
เนี่ยเดินไปขึ้นตรงนี้ลูกเอาไปเดินขึ้นสะพานไปเลยค่ะ พี่ภูครับ พี่ภูหันมาก่อน
ก็แค่เป่าลูกโป่งให้ดู ลูกโป่ง
อ่ะพี่ภูเดินไประวังระวังพื้นมีรูๆนะลูก เดี๋ยวตกนะอ่ะพี่หันมาสองคนหันมาถ่ายรูปก่อน พี่ภูครับหันมาถ่ายรูปก่อน
So when you
มายืนใกล้ๆเจ๊ๆสิลูก
attention, and when you're moving
อ่ะหนึ่ง
direction,
หนึ่งสองมองมามา
I meant what I said when I
โอเคอ่ะไป
แตกอ่ะ
อุ้ยมีงานวัดด้วยตรงนู้นน่ะ เห็นไหมตรงนู้นมีงานวัดด้วย นี่อะไร พี่ภูระวังตกน้ำนะลูก
แตก
พี่ภูครับภูครับ
Wanna play happy families with you, but I like having you around.
อันนี้เป็นโซนตรงที่เป็นบอกว่าใกล้ๆบ้านแม่นาคนะคะ
But we can still
ไหว้ไหว้ลูกไหว้ย่านาค ก็มีของเล่นตรงนี้จะเป็นโซนพวกงานวัดนะคะ ก็มีศาลของลูกแม่นาคแล้วตรงนี้ก็เป็นงานวัด อันนี้ที่บอกว่าเป็นวัดพระศรีสรรเพชญนะคะจำลองมาจากอยุธยา นี่อันนี้บ้านย่านาค มีม้าหมุนมีของเล่นให้เด็กด้วย พี่ภูไปรอตรงนั้นแล้ว
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my
ผลักไม่ได้ลูก
deserves to be free.
อันนี้จุดสุดท้ายนะคะ ก่อนทางออก ก็จะมีจุดให้ซื้อสินค้าของฝากกลับนะคะ เราขึ้นบันไดมาก็จะมีรูปปั้นแม่นาคหยิบมะนาวด้วย นี่มือยาวๆลงมาเลยค่ะ อันนี้ทางออกแล้วนะคะ
You told me you don't really do commitment, trust me.
พิมพ์ใจ พิมพ์ใจขา พิมพ์ใจปิดคลิปให้แม่หน่อย
Couldn't take this too seriously.
ชวนเพื่อนเพื่อน
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like
ชวนเพื่อนเพื่อนมาเที่ยวที่นี่ด้วย มาเที่ยวที่เลเจนท์สยามเป็นยังไง เลเจนท์สยามพัทยาเป็นยังไงคะ
have fun for now.
เลเจนท์สยามพัทยาเป็นยังไงคะ ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้เข้าฟรีด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ปุ้ม
เอามือออก เอามือออก
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์
Stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said.